ก๊อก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 มาเคาะประตูที่หน้าบ้าน เพื่อมารายงานว่าบาหลี อี พี สาม มาแล้วจ้า นี่เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆน้อยๆ ที่เมื่อ อี พี ที่แล้ว อี พี ที่สอง ที่ต้องทิ้งท้ายด้วยอาหารเช้า อี พี สาม นี้จึงต้องต่อให้ติด present ในอีกวันของบาหลี จนหมดกิจกรรมนำชมเมืองแห่งอารยธรรม แต่โดยปกติเราจะ present ตามลำดับเวลา เหมือนเราเข้านอนก็เข้านอนด้วยกัน ตื่นเช้าก็ต้องตื่นมาด้วยกัน ทานอาหารเช้าแล้วไปในต่อ กิจกรรมที่น่าสนใจมีอะไรบ้าง อาหารถิ่นอาหารเที่ยงเป็นยังไง เอางี้ อี พี นี้เราเรียงลำดับมาจากรายการสุดท้ายของวันนี้ จนถึงรายการแรกหลังจากอาหารเช้าของ อี พี ที่แล้วก็แล้วกัน ดีไหม อ่ะ งั้นไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราถึงวัด Uluwatu แล้วนะคะ มีลิงเยอะมาก ก็คือถ้าใครใส่หมวกใส่แว่นนี่คือต้องแน่นๆเลยนะ กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยคือระวังมากๆเลย เพราะว่าลิงที่นี่ไวและดุมากค่ะ กระเป๋าก็พยายามอย่าสะพายข้างให้คล้องไว้อย่างเงี้ย คล้องไว้แล้วจับด้วยมันดึงกระชากได้เลย แต่ถ้ากระเป๋าแข็งแรงกระชากไปตัวเราก็จะไปด้วยนะคะ เรามาดูระบำเคจักกันนะ
เคจักจะได้ดูสักทีหนึ่งตื่นเต้นจัง
ที่นี่ก็เป็นจุดที่ พระอาทิตย์ตกสวยที่สุดด้วยค่ะ คนมาเยอะมาก
Use scarf only. Can. And you use the sarong. Can you do? I can help you.
ให้พี่ก้าทำให้
Excuse me, yeah, sorry, yeah. Oh, let me take one. Give you my. I can help you.
อ๋อของตัวเองขายาวไง
กระโปรงยาว
I give you a sample. Oh, correct. Good. <laughs> Okay, no worry.
ช่องนี้ซื้อตั๋วออนไลน์ค่ะ มารับตั๋วอย่างเดียว เพราะเราได้จองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
Excuse me. Are you sure it's the starting the seven for the day? It's okay?
หนึ่งทุ่ม
Yeah. No, no. Two.
สองทุ่ม
Oh.
ก็โอเคแหละเนาะเพราะว่ามาแล้ว
Okay.
โอเค
อืม
Oh, I buy it.
ทุ่มหนึ่งหกโมงเต็ม
ค่าเข้าวันห้าค่าเข้าคนละสามร้อยห้าสิบบาทไทย ใช่คนละสองแสนแน่ถูกต้อง
ไกด์ของเราสามารถมากเลยค่ะ จากสองทุ่มได้เข้าดูหกโมงนะคะ
ไปดูวิวทะเลพระอาทิตย์ตกดินที่ลัวตูนะคะ ระหว่างรอชมการแสดงตอนแรกเราได้รอบทุ่มหนึ่งนะคะ ตอนนี้ไกด์เราได้จัดการให้ได้ชมรอบหกโมงเย็นค่ะ เดี๋ยวเรามีเวลาถ่ายรูปก่อนจะเข้าชมอีกประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ตรงนี้ก็พอแล้วนี่ค่ะ คุณคาเมล่าคะตรงนี้สวยๆค่ะ
อ๋อนั่นไงที่นั่งต้องไปเลือกนะ
ขอบ อ่า เห็นไหมคะ ตรงนั้นนะคะเรานั่งชม
อ๋อตัวเองช่วยที เดี๋ยวเขาเอากล้องใหญ่หน่อย แม่เจ้าเดี๋ยวทางนู้นด้วยนะ
สวยไหมคะ นี่ค่ะ sunset ที่กำลังจะตกลงมา
Well, that's where we're going to go. We're going to go up there, but we got to go this direction first.
แทนไปอีกนิดนึงไกลๆ เราจะเห็นที่สำหรับนั่งชมการแสดงอุลูวาตูนะคะ เราถ่ายรูปกันเล็กๆน้อยๆก็พอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราพอก่อนไปหาที่นั่งกันก่อนเดี๋ยวไม่มีที่นั่งค่ะ ตรงนี้ก็สวยจะแย่แล้ว sunset นะคะ เดี๋ยวเอารูปสวยๆไปฝากกันนะ
ต้องยอมรับนะคะว่า sunset ที่นี่สวยจริงๆค่ะ
โอเคค่ะ เรากำลังเข้ามาที่จุดชม การแสดง <laughs> อุลูวาตูนะคะ คนขึ้นไปเต็มแล้วค่ะ ต้องรีบค่ะ เดี๋ยวไม่มีที่นั่ง แล้วก็การถ่าย sunset นะคะ ถ่ายจากตรงนี้ได้เลย เพราะว่าเราก็เห็น sunset แน่นอน เพราะตรงนี้เป็นที่นั่งตำแหน่งที่สูงๆนะคะ
Uh, let me see. Yeah, let me see. Okay, okay.
Thank you.
ถ้าอยากได้มุมดีๆ อยากได้มุมสูงๆ ได้ดูการโชว์ที่ชัดๆ แล้วก็ได้ดู sunset สวยๆ ด้วยก็ต้องฉุดกระชากลากถูกันขึ้นไปค่ะ
เราขึ้นมาถึงจุดที่ชมอุลูวาตูแล้วนะคะ ตรงนี้ เราจะเห็นทะเลตรงที่ sunset กำลังลงพอดีด้วยเราได้พิกัดได้ตำแหน่งที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เริ่มแล้วล่ะ เขาเริ่มจุดไฟข้างล่างแล้วค่ะ
So now, may I have your attention, please?
เจ็ดสิบคนเหรอ
เจ็ดสิบนาทีการแสดง
หนึ่งร้อยคน
ใช้เสียงเนี่ยเจ็ดสิบนาที
สวยกว่าตรงนู้น
ตรงนู้นเหมือนแบบเก่าแล้วเนาะ สวยจัง
อ่า อ๋อ หัวหน้าหนึ่ง ไปนั่งตักเขา เลือกเลือก เลือก แมน
छोटी थी वो तो पता नहीं खुद बड़ी होती है ना, वो आग ही नहीं लगाती।
ร้อนจริงลมแรงขนาดนี้
Well, once again, a round of applause for the dancer.
การแสดงได้จบลงแล้วนะคะ ใช้เวลาในการแสดง หนึ่ง ชั่วโมงนิดๆค่ะ ใครพอจะเดาออกได้บ้างว่าเหมือนการแสดงประเภทใดในบ้านเมืองเรา ถ้าใครที่เดาออกคงจะนึกออกนะคะว่าเหมือนโขนเรื่องรามเกียรติ์ของบ้านเรานี่เอง ว่าแล้วออกมาก็รีบมาถ่ายรูปซันเซ็ตให้ทัน เอามาฝากเพื่อนๆกันค่ะ สวยงามมากๆ แล้วตอนนี้นักแสดงที่แสดงให้เราได้ดูนะคะ มายืนโชว์ให้เราได้ถ่ายรูปคู่ด้วยกันด้วย เดี๋ยวเราลงไปดูกันค่ะ
Ceremony of Uluwatu Temple, I mean the anniversary of Uluwatu Temple, because it's a really special moment.
คือนักแสดงทุกคนฮอตฮิตมากนะคะ ต้องแย่งกันนิดนึง หรือไม่ก็รอคิวนะคะ บางทีก็ไม่ได้คิวก็ต้องแอบมาโผล่ข้างหลังบ้าง ข้างหน้าบ้างแบบนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกล้องของทุกคนนะคะ แล้วก็ทุกคนก็จะอยู่ในกล้องของเราเช่นกันค่ะกิจกรรมแบบถอยหลังแบบเขาดาวอีกกิจกรรมก็คือวัดธนรสระหว่างทางเราจะเห็นพิธีกรรมทางศาสนาของเขาที่น่าศึกษาน่าค้นหาน่าหลงใหลนะเป็นคนชอบอารยธรรมเก่าๆและแบบโบราณ ระหว่างทางที่เราไปวัดธนรสจะมีร้านขายเสื้อผ้ามากมาย ขายของที่ระลึก ขายพวกงานศิลปะ งานวาด งานเขียน งานแฮนด์เมด สวยงามมากค่ะ ซื้อเป็นของขวัญของฝากกลับบ้านกันได้ ดูจากอากาศที่นี่ก็พอจะเดากันได้นะว่าร้อนแบบบ้านเราเลยนะ เพราะฉะนั้นกันแดดต้องพร้อมร่มพับก็ต้องพกมานิดนึงไม่ได้พกยากนะ ชาวต่างชาติอาจจะชอบอากาศแบบนี้นะ ชอบตากแดด แต่คนไทยอย่างเราไม่เหมาะจริงๆค่ะ เขียวแล้วเขียวเลยกลับคืนยากมากเลยค่ะ
เหมือนขยับ
โอเค
เออ
เรากำลังจะไปวัดธนรสนะคะ เป็นศาสนสถานของศาสนาฮินดู ซึ่งตั้งอยู่กลางน้ำ ถ้าเกิดว่าน้ำลดเราเราสามารถเดินไปยังวิหารได้ ถ้าเกิดว่าน้ำไม่ลดก็ได้แต่ดูจากข้างนอกนะคะ เสี่ยงดวงเอาเพราะว่าน้ำขึ้นน้ำลงไม่เป็นเวลา
จริงๆ ปกติน้ำขึ้นน้ำลงมันควรจะเป็นเวลาไหม
ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์น่าจะเป็นเวลาเนาะ
แต่ที่นี่วัดดวงอะเหรอ
แต่ที่นี่วัดดวงนะที่ถามจากไกด์มาเมื่อกี้อะ
โอ้ เดี๋ยวเราวัดดวงกันหน่อย
ว่าดวงดี
<laughs> ถ้าน้ำลดคือสวยแล้วเดินลงไปได้ไง
อ่าใช่ ความเชื่อของคนที่นี่ของคนบาหลีก็คือเป็นศาสนสถานที่มีความศักดิ์สิทธิ์และก็สำคัญมาก คนบาหลีมีความเชื่อถือศรัทธากันมาก
เดี๋ยว โอเค
แล้วเขาก็เชื่อกันว่ามีงูยักษ์ปกปักรักษาอยู่ที่นั่นด้วย
เดี๋ยวเราได้ขอพร มาแล้วก็ขอพร
อ่า แล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่มีพระอาทิตย์ตกที่สวยมากที่ตัวอะไร
แปด อืมเมื่อวานตรงนู้นหกหมื่นหรอกนะ ลูวัก เป็นภาษาใต้นะครับ
มาเขาช่วยถือกล้องใหญ่มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินไปเลย
เดินทางมาถึงซุ้มประตูวัดนะ ก็จะสวยงามแบบนี้เพราะมองเห็นทะเลมาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ ข้อดีอย่างหนึ่งของการเที่ยวเกาะไม่ว่าจะเป็นเกาะที่ไหนๆก็คือมีทะเล เราอาจจะเป็นคนชอบทะเลเมื่อทุกอย่างอยู่กับทะเลหรือใกล้ทะเล ส่วนใหญ่จะสวยเป็นพิเศษ แล้วทีนี้ถ้าบ้านเมืองนั้นมีอารยธรรมที่สวยงามและที่ดีงามก็ยิ่งมีเสน่ห์ไปกันใหญ่
อันนั้นน่าจะเป็นทางเข้านะ
ทางเข้าแล้วก็เดี๋ยว
แล้วก็ที่เขาว่ากันว่ามีงูใหญ่คอยปกป้องคุ้มครอง น่าจะอารมณ์พญานาค แบบนี้ค่ะ น่าจะอารมณ์พญานาคแบบบ้านเราแบบนี้ แสดงว่าความเชื่อที่ไหนที่ไหนก็คล้ายๆกัน อีกนัยยะหนึ่งก็คือถ้ามีจริงก็ต้องมีเหมือนกันทุกที่
ใช่ใช่ใช่
ตรรกะนี้เป็นความคิดส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่การที่เราได้ศรัทธาไม่ว่าอะไรก็ดีนะ ถ้าไม่ทำให้ใครเดือดร้อน มันเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนค่ะ มาดูทะเลที่นี่กันสวยงามนะ ทะเลเป็นสีฟ้าทะเลแปซิฟิก แต่คลื่นแรงมากเลยค่ะ นี่ถ้าเกิดไม่ติดที่คลื่นแรงนี่น่าจะเล่นน้ำได้สนุกมากๆเลย ที่นี่ถึงจะไม่มีคลื่นแรงก็ไม่น่าจะมีใครเล่นน้ำนะคะ เพราะมีศาสนสถานอยู่ตรงนี้ นี่คือวัดธนาลอตค่ะ เห็นไหมคะที่อยู่กลางน้ำ โดยปกติแล้วเราสามารถข้ามไปยังวัดธนาลอตได้ในตอนที่น้ำลดลง น้ำลดลงคาดว่าจะเป็นเวลาเย็น แต่ไกด์บอกว่าไม่เป็นเวลาซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ เขาอาจจะรีบทำเวลาเพื่อพาเราไปยังแพลนตรงที่อื่นๆ ถ้ารอเย็นก็ใช้เวลาอีกหลายชั่วโมง สังเกตดูนะน้ำนะตอนนี้ดูเหมือนจะไม่ลึกนะแต่ว่าน้ำค่อนข้างจะแรงมาก และอาจจะมีอันตรายสำหรับเราเกิดขึ้นถ้าเราฝ่าฝืนที่จะเดินไปนะ ทางที่ดีรอให้น้ำลดดีกว่าค่ะ จากการสังเกตการณ์ของคนท้องถิ่นคนพื้นถิ่นแถวนี้นะคะ เขาจะเตรียมของที่จะมาทำบุญที่วัดธนลอตตรงเกาะกลางทะเลตรงนี้เขาจะเตรียมมาช่วงเย็นๆ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้มากเลยที่น้ำจะลดในช่วงเย็นนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าน้ำไม่ลดให้เราได้ไปสักการะตรงวัดธนาลอตกลางทะเลนะ เราก็สักการะมาจากบนฝั่งได้นะคะ แค่ตั้งจิตอธิษฐานให้ถึงให้แน่วแน่ ทุกสิ่งทุกอย่างก็สามารถเป็นไปได้ตามความศรัทธาของเราทุกคนค่ะ มาถึงบาหลีแล้ว ใกล้แค่เพียงนิดเดียว ใกล้แค่เพียงไม่กี่ก้าว แต่น้ำไม่ลดก็ไม่ทำให้พลังความศรัทธาของเราลดน้อยถอยลงไปได้นะ เราก็ยังว่ายไปจากตรงนี้ได้ค่ะ ว่ายไปจากฝั่งได้ และใครที่ดูอยู่ทางจอทีวีหรือจอโทรศัพท์ก็สามารถไหว้ได้เช่นกัน ถ้ามีจิตใจที่แน่วแน่และศรัทธาพอนะ สาธุขอให้ได้ดังหวังค่ะ ลืมไปหรือยังคะว่า อี พี นี้เรานับถอยหลังกันนะคะ นี่แปลว่าไม่ใช่กิจกรรมแรกของวันนี้ค่ะ กิจกรรมแรกของวันนี้จะเป็นอะไรอยู่ที่ช่วงท้ายนะคะ
ก็ให้เห็นนี้ก็ได้แล้ว คิดดูว่ากว่าจะได้มาแต่ละคลิป ต้องทุ่มเทแค่ไหน เป็นทั้งกรรมกร เป็นทั้ง กรรมการ โอเค
สิ่งนี้คือสิ่งที่เราเห็นมาตลอดตั้งแต่เรามาอินโดนีเซีย อันนี้คือสำหรับบูชาเทพเจ้านะคะ
เอาเอาอันนั้นมาเอาขามา
ไม่เป็นไร จะได้รู้ว่าทุ่มเท
เอามา เอามานา เอามานา ใหญ่เข้ามากันตอนเย็น ก็คือต้องเลือกถ้ามา ไม่เช้าก็เย็นหมายถึงว่าหมายถึงว่าต้องเลือก เป็นวัดที่ดูพระอาทิตย์ตกที่สวยใช่ไหม มีสองวัดคือวัด มีวิหารธนรสกับวัดอูลูวาตู มันต้องคนละวัน ถ้าวันเดียวกันคือเราต้องเลือก
ได้มาบาหลีถือเป็นความภูมิใจและเป็นความดีใจนะว่าเราได้มาเห็นวัฒนธรรมที่ดีงามความ friendly ของเพื่อนบ้านของเรา มีแต่ความน่ารักของผู้คนที่นี่และวัฒนธรรมที่สวยงาม มากๆค่ะ หิวแล้วค่ะเรามาลองทานอาหารท้องถิ่นของที่นี่กันดูนะคะว่าจะอร่อยว่าจะทานได้ไหมยังไงนะ
Rice, yang vegetable like that. This is the, the price, this is price, this is price, different price for the fifteen thousand only. Ah, this is fifteen. Ah.
คือต้องบอกว่าหน้าตาของอาหารและกรรมวิธีเราก็ดูเฉยๆนะคะ ไม่ชวนกินเลยแม้แต่นิดเดียว แต่พอได้ชิมแล้วติดใจอร่อยมากๆค่ะ เขาน่าจะให้เยอะกว่านี้เนาะ
อาหารจากร้านบาร์บี้กุลิงนะคะ กุลิงก็คือหนังหมูกรอบแบบนี้ อันนี้คืออาหารประจำของประเทศอินโดนีเซีย อาหารประจำถิ่นของเขาก็จะมีหนังหมูกรอบ หนังหมูกรอบ อันนี้อารมณ์แคบหมู อันนี้ก็คือหมูเนื้อแดงแข็งๆ อันนี้คล้ายๆไส้อั่ว ไส้กรอกเลือด ไส้กรอกเลือดเขาเรียกว่าไส้กรอกเลือด แล้วก็อันนี้คือ เออ ใช่สเต๊ะ แล้วก็อันนี้ยอดมัน ยอดมัน ยำมะละกอ อันนี้น่าจะหมูเนาะ อ๋อ นี่น้ำพริก อันนี้น้ำซุปนะคะ โอเค โอเค ลงมือกิน
มันก็อร่อยแบบของเขาแหละอร่อยนะ
เริ่มอะไรก่อนดี เริ่มข้าวเปล่าก่อน อร่อยกว่าที่คิดเนี่ย
อิ่มแล้วไปที่ไหนกันต่อคะ ที่บาหลีอะไรดังคะ ผ้าบาติกค่ะ ผ้าบาติกที่นี่ดังมาก สวย ทำจากวัสดุธรรมชาติ สีธรรมชาติ อย่างที่เราถ่ายให้เห็นตอนแรก แล้วก็ฝีมือดีมากๆนะคะ เป็นงานหัตถกรรมของประเทศเขาของเมืองเขา ซึ่งผ้าบาติกที่นี่ถือว่ามีคุณภาพมากๆเลยค่ะ คือผ้าบาติกนี้จะมีหลายเกรดหลายราคานะคะ ที่ไกด์พามานี่คือตรงนี้โซนคุณภาพดีมากๆเลย ด้านในเขาห้ามถ่ายนะคะ ถ่ายได้เฉพาะวิธีกรรมวิธีการทำด้านนอกนะคะ ด้านในจะเป็นผ้าสวยๆมากเลยค่ะ แต่ราคาสูงพอดูเลยค่ะ ขอบอก เพราะว่าสวยมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ อี พี นี้ก็อยู่ติดกับถังแก๊สที่น่ารักของเรานะคะ ติดอกติดใจ ไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะ อี พี สี่ ตอนจบ กลับบ้านเราค่ะ กลับประเทศไทย ไทยแลนด์ค่ะ